คลิปนี้พามารับชม Corolla Cross ตัวท็อปสุดเข้าใหม่และเป็นสีพิเศษด้วยนะครับสำหรับคันนี้ Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดนะฮะราคา 789,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 นะครับใครสนใจนะคันนี้นะครับเดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะชม เป็นรถครอบครัว 5 ที่นั่งนะครับภายในสวยๆครับคันนี้สภาพแรกรับนะครับจอกลางทัชสกรีนกล้อง 360 องศามีให้ครบนะครับสำหรับคันนี้ออปชั่นภายในล้นๆนะครับแล้วก็เป็น 2 ระบบนะฮะระบบไฮบริดครับประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนใครสนใจคันนี้แนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับวันนี้ผมเอา Corolla Cross ตัวท็อปสุดมาให้ชมกันครับกับคันนี้ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 20.21 นะครับกับเลขไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นชมถือว่าไมล์น้อยมากนะครับกับราคาเสนอขาย 789,000 บาทนะฮะมือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่เกือบ1.2 ล้านมาในราคามือ2นะครับลดลงมาหลายแสนบาทและได้เป็นรถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานนะครับสำหรับ Cross คันนี้นะครับเป็นสีพิเศษด้วยสีเทาหายากแบบนี้นะฮะและยิ่งเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับนานๆเข้ามาทีนะมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะที่ยังว่างอยู่และเป็นรถเข้าใหม่คันนี้เป็นสภาพแรกรับนะฮะผมเอามาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ติดจองไปหรืออะไรไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะฮะคันนี้ 789,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านที่เครดิตดีนะฮะฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,000 นะครับตลอดอายุสัญญานานสูงสุด 84 งวดและดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.39% เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปรับชมสภาพภายในนะครับแล้วก็รายละเอียดออปชั่น detail ต่างๆรอบคันนะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะฮะโคมไฟได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับนี่เปิดปิดอัตโนมัตินะครับมาพร้อมสีฟ้าอ่อนๆนะครับตามสไตล์ไฮบริดไฟ Daytime Running Light ซ้ายขวามีให้ครบนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้ด้วยนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเรดาร์นะครับนี่เซ็นเซอร์เตือนก่อนกันชนมีให้นะครับแล้วก็กล้องมอง 360 องศานะครับติดตั้งมาในคันนี้เรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียน1ขพ6056นะครับแนะนำว่าให้แคปไว้นะฮะแล้วก็ทักติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับผมท็อปเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับนี่ฮะเข้ามาได้นะครับที่เพชรยนต์ครับตอนนี้ผมอยู่โรงจอดรถที่3นะครับก็จะเป็นโรงจอดรถเข้าใหม่นะครับรถรอปรับสภาพนั่นเองคันนี้สภาพแรกรับนะฮะยังไม่ปรับสภาพใดๆนะครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับสวยงามครับนี่ฮะสีผิวพรรณบอดี้ของเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนไม่มีกลับสีกรอไม้นะครับสำหรับรถที่เพชรยนต์ทุกคันนะครับเราคัดเข้ามาขายนะครับมีแต่เกรด A นะฮะรถทุกคันเนี่ยตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปนะครับคันนี้ระบบไฮบริดตัวท็อปสุดนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนนะครับโตโยต้าเขาเคลมไว้ 23.3 กิโลต่อลิตรเลยถือว่าประหยัดมากนะครับการใช้งานดีนะฮะ คันนี้เป็นรถครอบครัว 5 ที่นั่งนะครับก็นั่งสะดวกสบายออปชันเยอะๆนะครับสำหรับกระจกข้างนะครับปรับและพับแบบไฟฟ้านะฮะนี่ครับคันนี้โอ้โหมีกล้องมองมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนด้วยนะสำหรับ blind spot นะครับมีให้นะฮะคันนี้กุญแจนะครับ Smart Keyless Entry นะครับนี่นะฮะ สีผิวพรรณด้านข้างนะครับสวยงามไฟท้าย LED Light Guiding โคมไฟรมดำมาแบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้มีซันรูฟด้วยด้านบนนะครับก็เพิ่มทัศนวิสัยนะครับความกว้างให้กับตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็ออปชั่นเยอะมากคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ ด้านหลังนะครับยังเป็นกระจก part เดิมโตโยต้านะครับไล่ฝ้ามาชัดๆครับชมมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้านหลังนะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหลังมีให้ครบนะฮะก็เวลาถอยเข้าจอดในสถานที่ต่างๆนะครับก็สะดวกสบายนะฮะ สำหรับฝาท้ายนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับภายในด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆนะฮะคันนี้เก็บของขนสัมภาระไปได้เยอะนะครับ ขับไปต่างจังหวัดขับไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะฮะพาครอบครัวไปเที่ยวพาพ่อพาแม่พาลูกไปเที่ยวนะชมนะครับคันนี้ช่วงล่างดีด้วยนะครับ ขับขี่สนุกนะฮะแล้วก็ความเร็วอัตราการเร่งค่อนข้างดีนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรเบนซินตัดสลับกับไฟฟ้านั่นเองนะครับทำงานควบคู่กันนะฮะ น็อตฝาท้ายไม่มีขันไขขยับนะครับไม่มีร่องรอยประจงประแจนะครับแล้วก็ รางน้ำฝนนะครับยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนอยู่เลยครับชมนะครับ อันนี้เปิดด้านล่างนะครับนี่จะเป็น เครื่องมือนะครับอะไหล่แม่แรงต่างๆนะครับชุดปะลมยางนะฮะเขาก็ติดตั้งมาในคันนี้เรียบร้อยนะครับอย่างคันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับเขาก็จะยังไม่ได้ให้ล้ออะไหล่มานะครับนี่ นะสวยงามนะครับสำหรับโครงสร้างนะคันนี้ใหม่มากนะครับปี 20.21 แต่การใช้งานแค่ไม่ใช้งานแค่ 50,000 โลเท่านั้นพี่ๆลองเฉลี่ยดูนะครับรถออกมาประมาณ 5 ปีนะครับก็การใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากนะฮะ นี่ครับสำหรับฝาท้ายนะครับโครงสร้างก็ของเดิมนะครับยังรอเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คอยู่เลยนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับโช้คค้ำนะฮะฝาท้ายก็ใช้งานได้ปกตินะครับอย่างคันนี้มีปุ่มปิดแล้วก็ปุ่มปิดแล้วก็ล็อกนะฮะผมปิดให้นะครับ กว้างจริงๆนะครับสำหรับภายในนะฮะคันนี้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับยังว่างอยู่นะครับ 789,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ 13,000 นะฮะตลอดอายุสัญญาด้วยนะครับและดอกเบี้ยพิเศษถือว่าต่ำมากนะครับเพชรยนต์นะครับยังการันตีคุณภาพรถนะครับด้วยรางวัล Champion of the Year นะครับปี 2024 จากแคมเปญรถยนต์ใจธนาคารธนชาตนะครับมั่นใจได้เลยว่าพี่ๆเนี่ยจะได้รถที่มีคุณภาพออกไปใช้งานกันยาวๆ10 ปี 15 ปีแน่นอนนะครับ พาชมโครงสร้างกันต่อนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่ฮะโอ้โหสปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดโครงสร้างนะครับผมพาเช็คกันรอบคันเลยนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะครับและเกิดชอบขึ้นมานะครับ สามารถโทรเข้ามาติดต่อจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนสบายใจได้นะครับ นี่ฮะโอ้โหสีสวยมากๆนะครับเขาจะออกเทาน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดระบบไฮบริดนะครับ ช่วงล่างดีภายในออปชั่นเยอะนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะมือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่เกือบ1.2 ล้าน นะครับมาในราคามือสองตอนนี้ 789,000 นะฮะถือว่าคุ้มจริงนะครับเดี๋ยวพาดูน็อตเสาบีกันหน่อยนะครับ น็อตเสาบีนะครับไม่มีร่องรอยขันไขขยับนะครับนี่แผ่นเพลทคันนี้นะครับ รถผลิตเดือนธันวาคมนะครับ December ปี 2020 ก็เลยไปจดปี 2021 นั่นเองนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับคันนี้ได้ใบประวัติศูนย์แน่นๆเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนครับคันนี้นะครับโอ้โห คุ้มค่าจริงนะฮะ ใครสนใจรีบติดต่อมาที่ 0888994496 หรือจะ add ไลน์ ID มาก็ได้นะครับ TOP PRP 92นะครับ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะเดี๋ยวผมให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะครับยินดีเลยนะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ออกรถกับผมกับเพชรยนต์ได้นะครับมีบริการเจ้าหน้าที่เข้าไปวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยก็ไม่ต้องยุ่งยากในการขึ้นมาเซ็นเอกสารที่กรุงเทพนั่นเองนะครับมาอีกทีก็คือวันรับรถรอผลอนุมัติอย่างเดียวได้เลยนะครับ นี่ครับสปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับเป็นเม็ดแบบนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีตัดต่อตัวรถกับสีก็ไม่นะฮะ นี่ครับน็อตเสาบีนะครับฝั่งขวามือก็ไม่มีร่องรอยประแจขันไขขยับทั้งบนและล่างนะครับสติกเกอร์ความดันลงยางอยู่สภาพเดิมแบบนี้ครับนี่อันนี้สภาพแรกรับนะพี่นะครับเบรกมือเขาจะอยู่ตรงข้างล่างนะครับตรงเท้าแบบนี้นะฮะสามารถเหยียบได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับด้านล่างตรง แป้นเบรกนะครับแป้นคันเร่งก็ไม่มีร่องรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะฮะนี่พี่ๆคิดดูนะครับใบประวัติศูนย์แน่นๆแบบนี้ครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะฮะมีที่มาที่ไปนะครับตรวจสอบได้นะครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับก่อนที่จะติดจองไปนะเดี๋ยวพี่ๆจะไม่ทันเอานะครับเพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่า30ท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์นะฮะสื่อคันนี้กระจายไปทั่วแน่นอนถ้าเกิดใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่และถูกใจคันนี้ล็อกไว้ก่อนได้นะครับเงินจองนะฮะจองแค่ 3,000 บาทนะครับผมล็อกรถให้พี่ๆไว้เลยนะครับสำหรับของแถมนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะผมแถมบัตรเติมน้ำมันไปให้นะครับใช้งานได้นะครับก็มารับรถก็รับบัตรเติมน้ำมันไปใช้งานได้เลยนะครับฟรีๆมูลค่า 1,000 บาทเดี๋ยวผมแถมให้ นะฮะ โอเคครับสำหรับโครงสร้างภายนอกนะครับพาชมกันรอบคันเรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเช็คภายในกันนะครับว่าสภาพแรกรับตัว Corolla Cross คันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ สีสวยมากนะคันนี้นะครับมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะฮะอ่ะเปิดเข้าไปด้านในนะครับภายในได้มาเป็นเบาะหนังครับชมเบาะหนังทรงสปอร์ตสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้ไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับนี่สวยงามมากนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีให้นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยเขามีจอกลาง touch screen ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสตาร์ทรถให้ดูดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพกันนะครับแล้วก็ตอนสตาร์ทเนี่ยต้องบอกเลยว่าเงียบมากๆคันนี้นะครับเนื่องจากเป็นระบบไฮบริดนะครับ ขออนุญาตนะฮะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ซ้ายมือได้เลย นะครับ นี่นะฮะ จอแสดงผลนะครับค่อนข้างหรูเลยครับชมนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 52,555 กิโลเมตรนะครับไม่มีกลับไมล์กรอไมล์แน่นอนนะครับเอาทะเบียนไปเช็คที่ศูนย์ได้นะครับขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะฮะ พวงมาลัยนะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับปรับ volume ขึ้นลงได้นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้หมดนะครับแล้วก็ยังไม่พอคันนี้มีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนอย่างที่ผมแจ้งไปความปลอดภัยสูงมากนะฮะเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนก็มีนะครับ สำหรับที่ปัดน้ำฝนนะครับก็ตั้งเป็น auto ได้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยตั้งเป็น auto ได้เช่นกันมีระบบ Follow Me Home นะครับตัวท็อปสุดนะครับเขาจะให้ฟังก์ชันด้านล่างมานะครับนี่ครับจะเป็น auto ไฟสูงนะครับแล้วก็ปรับระดับไฟสูงต่ำได้นะครับเปิดฝาท้ายอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแผงควบคุมกระจกนะครับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน auto ฝั่งคนขับมีระบบ central lock ให้นะครับแล้วก็กระจกข้างสามารถตั้งเป็น auto ได้ด้วยนะครับมีตัวล็อกกระจกนะคุณผู้ชมนะฮะ จอกลาง touch screen นะครับก็สามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างๆได้นะครับแล้วก็ยังไม่พอครับคันนี้มีกล้องนะครับมุมมอง 360 องศาให้นะครับแล้วก็มีเส้นกะระยะมีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งขวางต่างๆให้ครบนะครับตัวท็อปสุดนะครับสามารถปรับระดับมุมมองของกล้องได้ใกล้ๆนะครับนี่ฮะเป็นระบบแบบ 3D แบบนี้เลยนะครับ เทคโนโลยีล้ำครับคันนี้นะฮะใช้งานง่ายด้วยนะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากในการถอยเข้าจอดในสถานที่ต่างๆนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้แอร์เป็นแอร์ระบบ Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับตัวระบบแอร์เขาจะคล้ายๆกับตัว Camry รุ่นรองท็อปนะฮะจะติดตั้งตัวนี้มาให้นะครับ ด้านล่างนะครับที่เก็บของนะครับมีไฟ ambient light ตกแต่งให้ด้วยนะครับนะเก็บของวางของได้นะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้ครับโหมดขับขี่มีให้เลือกนะครับแล้วก็ traction control การลื่นการถลายนะครับนี่โอ้โหสวยงามนะครับ ที่วางของตรงกลางแบบนี้นะที่วางแก้วตรงกลางแบบนี้มีให้ครบนะครับที่พักแขนก็สามารถเก็บของได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีรูเสียบชาร์จ USB ให้นะครับด้านบนนะครับคอนโซลนะโอ้โหใหม่มากชมนะครับไม่น่าเชื่อว่าคันนี้เป็นสภาพแรกรับนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะฮะคันนี้มือเดียวประวัติศูนย์นะครับนี่โอ้โหเช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับก็สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับถัดขึ้นไปด้านบนนะครับจะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับมาพร้อม Adaptive Cruise Control นะครับนี่สวยงามมากๆนะฮะคันนี้นะครับมีซันรูฟครับชมนะฮะซันรูฟเปิดปิดระบบไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ไปเที่ยวทะเลภูเขานะครับก็สามารถเปิดรับลมช่วงนี้ได้เลยนะครับรับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครขับขี่ในเมืองแดดร้อนนะครับสามารถปิดได้นะครับนี่มีที่บังแดดให้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับก็เปิดได้นะครับ แอร์แบ็คคันนี้ให้มาถึง7ใบนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีกระจกมาให้ด้วยนะครับพร้อมไฟแบบนี้เลยนะครับนะมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ 789,000 บาทได้รถครอบครัว5ที่นั่งที่ภายในกว้างๆขับขี่สนุกช่วงล่างดีขับขี่นุ่มๆเกาะท้องถนนนะครับแล้วก็ความปลอดภัยสูงเทคโนโลยีสูงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเนี่ยโอ้โห คุ้มนะฮะนะมีแต่ตัวคุ้มๆทั้งนั้นเลยสำหรับเรื่องออปชั่นนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะผู้โดยสารนะครับก็สามารถพับเก็บได้นะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์สภาพใหม่จริงๆครับสำหรับตัวเบาะนะครับอันนี้ยังไม่ผ่านการปรับสภาพสปาใดๆนะชมนะครับยังใหม่กริบขนาดนี้เลยถ้าเกิดปรับสภาพเสร็จพร้อมขายแล้วเนี่ยโอ้โห น้องๆมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนนะครับภายใน legroom นะครับก็ที่พักเท้ากว้างๆแบบนี้นะฮะ พี่ๆจะอาจจะเห็นว่าแคบใช่ไหมแต่ว่าผมเลื่อนเบาะมาข้างหน้ามาให้สุดนะครับถ้าเกิดว่าเลื่อนตามระดับการนั่งเนี่ยปกติเนี่ยก็กว้างอยู่นะชมนะครับ ด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้นะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับมีที่วางแก้วให้ซ้ายขวานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ สนใจคันนี้ไหมครับโอ้โหออปชั่นเยอะจริงๆนะฮะพาชมรายละเอียด detail ภายในภายนอกเพิ่มเติมรอบคันแล้วนะครับหากใครสนใจผมแนะนำว่าให้รีบติดต่อปรึกษาก่อนได้เลยนะครับที่ 088-899-4496 นะครับหรือจะ add ไลน์ ID มาก็ได้นะครับ TOP PRP92 เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้ นะครับ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวพาไปเช็คห้องเครื่องกันหน่อยคันนี้ว่าเป็นยังไงนะฮะ รีบโทรมานะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปซะก่อนนะครับสีเทาออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะฮะมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ กลัวว่าพี่จะพลาดคันนี้ไปจะพลาด สิ่งดีๆไปนะครับที่ผมอยากนำเสนอให้พี่ๆรับชมกันนะครับ มาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับทำงานควบคู่ตัดสลับกับไฟฟ้าที่เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับโตโยต้าเขาเคลมแบตเตอรี่ให้ถึง 10 ปีเต็มใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับทำงานควบคู่กันนะครับ อย่างคันนี้นะครับสภาพคันหน้านะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับรูต่างๆกลมสวยนะครับไม่มีจิ้มหน้าชนหน้ามาแน่นอนนะครับก่อนปล่อยรถนะครับเรามีทีมช่างนะครับเขามาตรวจรถให้ครอบคลุมถึง 274 จุดรอบคันมีระบุในสัญญาชัดเจนนะครับช่างภายนอกนะครับมาตรฐานเยอรมันครับนะฮะมาตรวจรถให้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะก่อนรับรถออกไปนะครับเราตรวจเช็คความเรียบร้อยทั้งหมดให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบแบตเตอรี่ระบบเครื่องยนต์นะครับระบบแอร์แล้วก็ระบบของเหลวทุกอย่างนะครับ ของเหลวเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับไม่ได้ตรวจให้นะเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หล่อเย็นทุกอย่างนะครับ ระบบเบรกต่างๆนะครับทำงานปกติครับเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะครับเสริมแรงเบรก BA มีให้ครบนะครับ น็อตฝาหน้านะครับนี่ครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับกลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนรูระบายอากาศสวยงามนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างมกนะฮะอยู่ครบนะครับฉนวนกันความร้อนใหม่ๆแบบนี้เลยครับนี่สวยนะครับนี่มีตาปั๊มโตโยต้านะครับไม่มีเปลี่ยนฝาหน้ามาแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากใครสนใจรีบติดต่อผมเข้ามานะครับที่ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะรีบกันหน่อยนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปและไมล์คันนี้ไมล์น้อยด้วย 50,000 โลเท่านั้นนะครับราคาคุ้มๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ